ไม่คิดปิด อยู่กิน 3 ภรรยาลูก 9 บ้านฮาร์ท สุทธิพงศ์ บั้นปลายวัย 58 งานน้อยลง เลี้ยงไส้เดือนหาเลี้ยงครอบครัวใหญ่ ล่าสุด ฮาร์ท สุทธิพงศ์ก็ได้ควงภรรยา เอ็นดู มาเปิดใจผ่านทางรายการ คุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน 31 ที่มีหนิงปณิตา เป็กกี้ศรีธัญญาและธัญญาธัญเรศเป็นพิธีกร มีโอกาสได้ดูรายการที่พี่ฮาร์ทเปิดตัวเปิดบ้าน ทั้งภรรยาและลูก ฮาร์ทได้ตอบว่า เรียกได้ว่าเปิดตัวลูกน้อยและเมียรัก ลูกรักและเมียน้อยมากัน แซ่บมากๆพี่ทำยังไง ฮาร์ทได้ตอบว่า ก่อนอื่นขอชี้แจงว่าทั้ง3ภรรยาอยู่กันคนละบ้าน แต่ก็มีความเข้าอกเข้าใจกันดี ตอนแรกอยู่แบบปิดๆบังๆ แต่มาเข้าใจมาเจอกันได้ ตอนงานศพคุณพ่อพี่ฮาร์ทเมื่อ4ปีที่แล้ว ก็ต้องขอบพระคุณทั้งแอน อ้อยและเอ็นดู แล้วก็ลูกๆทุกคน ถามว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าอยู่บ้านเดียวกันเตียงเดียวกัน ฮาร์ทได้ตอบว่าไม่ถึงขนาดนั้น แล้วบริหารยังไง ฮาร์ทได้ตอบว่าก็ต้องมาออกรายการอย่างนี้ คุยแซ่บโชว์เยอะๆ หารายได้เยอะๆ ทุกวันนี้พี่ฮาร์ทก็ไม่ได้อยู่เฉยๆ นอกจากงานพิธีกร งานลงเสียงโฆษณา ทำรายการทีวีแล้ว พี่ฮาร์ทยังเปิดบ้านให้เป็นร้านอาหารเดือนละครั้ง ชวนเพื่อนๆแฟนๆมาทานข้าว ซึ่งคิดเงินคนละ 1,400 บาท โดยคุณศรีภรรยา เอ็นดู คนนี้มีฝีมือทำกับข้าวเก่ง เห็นว่าพี่เอ็นดูไม่ได้ทำคนเดียว ยังมี2ภรรยามาช่วย support ด้วย ฮาร์ทได้ตอบว่าอีกหนึ่งภรรยาครับ ก็คือคุณนายอ้อย เอ็นดูบอกว่าปกติพี่จะทำอาหารทานอยู่แล้ว คราวนี้พอมันมีเปิดบ้านทานข้าวขึ้นมา ตัวพี่อ้อยเขาก็เห็นว่าช่วงที่มีแขกเยอะๆก็ยุ่งเหมือนกัน พี่อ้อยก็มาช่วยดูแลแขก ตอนที่พี่เอ็นดูเจอกับพี่อ้อย ฮาร์ทได้บอกว่า บอกได้เลยว่าตอนที่อ้อยมาหน้าบ้าน เอ็นดูจะอยู่หลังบ้าน นี่คือแรกๆ แล้วก็ครั้งแรกเคยเจอกัน ผมบอกนี่เมียเพื่อน ถามต่ออีกว่าแล้วมาปองดองกันได้ไง เอ็นดูได้บอกว่าก็มาพูดคุยกันที่งานศพพ่อพี่ฮาร์ท แล้วพี่ได้เห็นถึงความเมตตาของพี่อ้อย พี่แอน ที่เขาไม่ได้รังเกียจลูกเรา เราก็ขอบคุณตรงนี้ที่เขามีน้ำใจ เปิดรับเรากับลูก แล้วความรู้สึกวันแรกที่ต้องมาเจอมาคุยกัน ฮาร์ทได้บอกว่าก็มีความเครียดครับ คือชีวิตคู่พี่ฮาร์ทก็ไม่ได้คาดหวังให้มันเป็นแบบนี้ คุณพ่อกับคุณแม่พี่ฮาร์ทท่านก็มีซึ่งกันและกัน แต่พอมาเป็นชีวิตเรา เราก็ต้องจัดการตามสภาพ แต่รู้สึกขอบคุณภรรยาทั้ง3 ขอบคุณลูกๆที่เข้าใจ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกอย่าง สังคมด้วย คือแรกๆก็เครียด อึดอัด คิดว่าเขามาเจอกันแล้วจะยังไง คือมันมีความกังวล แต่พอทุกอย่างมันเปิดเผย คล้ายๆเราเปิดใจคุยกันมันก็โล่ง ซึ่งแน่นอนมันก็มีผิดบ้าง แต่พอเวลาผ่านไปความยอมรับในคนนั้นคนนี้มันก็มีขึ้น แล้วพี่ฮาร์ทแบ่งเวลายังไง ฮาร์ทได้ตอบว่าไม่ยุติธรรม มันก็มีมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่โอกาส ไม่ได้เท่ากันหมด แล้วไม่เกิดความน้อยใจบ้างเหรอ ฮาร์ทได้ตอบว่า พี่เชื่อว่ามีแต่ด้วยความรัก ความเข้าอกเข้าใจกัน เขาก็คงมองข้ามความบกพร่องเหล่านี้ไป ถามพี่เอ็นดู พี่ฮาร์ทอยู่ในฐานะที่ต้องรับผิดชอบทุกคนเรารู้สึกยังไงบ้าง เอ็นดูได้บอกว่า พี่เจอพี่ฮาร์ท พี่ฮาร์ทไม่ได้เป็นคนที่มีความลับเรื่องครอบครัว พี่ฮาร์ทเป็นคนพูดความจริงกับพี่ว่าพี่ฮาร์ทมีพี่แอน พี่อ้อย พี่ฮาร์ทมีลูกนะ พี่ฮาร์ทไม่ได้โกหกว่าเป็นคนโสด พี่ฮาร์ทบอกว่ายังดูแลทั้งสองครอบครัวนี้ โดยทำหน้าที่เป็นทั้งสามี เป็นทั้งหัวหน้าครอบครัว ปกติเขาเปิดเผยหมด ทีนี้ก็อยู่ที่พี่ว่าพี่จะมองเขายังไง ซึ่งพี่มองว่าผู้ชายคนนี้มีความรับผิดชอบต่อครอบครัว พี่ก็ชื่นชมตรงนี้ ทีนี้ความสัมพันธ์ที่เรารู้จักกันมานานมากแล้ว มันก็ทำให้เราเปิดใจกับเขา แต่มันก็ใช้เวลา แล้วทั้งสามท่านพี่ฮาร์ทกลัวใครมากกว่ากัน ฮาร์ทได้ตอบว่ากลัวไม่เหมือนกัน อ้อยกับแอน ผู้ซึ่งมาก่อน เอ็นดูอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าเป็นแม่ของลูกที่เรารัก ความสัมพันธ์ความผูกพันมีมาก่อน แล้วมีมานาน มีมาลึกซึ้ง แล้วผมก็ทราบว่าผมได้ทำผิดกับเขา แล้วทุกวันนี้ที่อยู่นึกขอบคุณเขา จริงๆ ถ้าจะชมว่าผมเก่ง ผมไม่เก่งหรอก คนที่เก่งต้องนับถือคนที่มาก่อน อย่างอ้อย แอน เอ็นดู ต้องนับถือเขาเลย ว่าเขารับผู้ชายอย่างผมได้นี่สุดยอด ฉะนั้นความกลัวเขาผิดหวัง อันนี้กับแอน อ้อย จะเข้มข้น กับเอ็นดูอย่างน้อยถึงกลัว แต่เราก็อยู่กับเขาก็ยังพูดคุยกันได้ แต่สองคนนั้นถือว่าห่างไกลกว่า ความกลัวก็จะแตกต่างกัน